ข้างล่างระเบิดไฟแทบทุกห้องเลย
กูแอบต่อไอ้สัตว์ กูปิดกูเปิดไล่ไปแล้วกูเข้ามานั่งแอบที่เดิมต่อ โอ้โหโอ้ยังทันอยู่ยังทันอยู่
โยนสมุดปลิวไปเลย
โยนปิวเลย
โยนสมุดปลิวไป
โอ้โอ้
ห้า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 
เลย
โอ้อภินิหารโอ้โหบิ๊กบินอีกแล้วหนังสือบินอีกแล้วบิ๊กเฮ้ย
ห้าเมื่อกี้ห้าห้า หิมะตก
ตกมาเป็นก้อนเลยหิมะกูเอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม phasmophobia นะครับก็คือเราไม่มาไลฟ์กันเนาะเพราะว่าไลฟ์ไม่ไหวแล้วแหละตามหลักสูตรของเราเราเลยมาเล่นเป็นคลิปแทนซึ่งตอนเนี้ย ดีมากคือมันมีอัปเดตคริสต์มาสอันนี้คืออะไรวะนะ
ทำไมบิ๊กมีแบบนั้นด้วยอ่ะ
ฮะ
มันเอามาใหม่ไง
ใช่เหรออ๋อกดตรงนั้นแล้วได้เลยปะไอ้ป้ายเนี่ย
อืม ได้เลย
เฮ้ยดีวะ อ๋อนี่ไง เออสวยสวยสวย
โอ้โห
ก็คือวันนี้มีอัปเดตคริสต์มาสนะครับก็คือมีประมาณ4 map ที่มันมีรูปกล่องของขวัญมาอย่างเงี้ย เราจะมาดูกันนะฮะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างที่เพิ่มเข้ามาในวันคริสต์มาสนะครับไป ด่านไหนก่อนดี
นี่หิมะตกเต็มเลย
ไหนวะเฮ้ย
<laughs>
ก็ด่านไหนครับเลือกอะไรครับเอาด่านแรกนะฮะ เราด่านแรกที่เราจะไปจะเป็นด่าน Tanglewood Drive ไปกันฮะโอ้ควันออกปาก จัสตินคลัก
จัสตินบีเบอร์
Baby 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 oh
จัสตินบีบาร์
ไอ้ยา ไปได้ทุกเวอร์เลยกูเนี่ยแล้วด่านเราเลือก Nightmare มา
จิ๋ว
ชิล ชิล
มันจะซ่อนหลักฐานใช่ปะล่ะ
ใช่อุ้ยเจอแล้วเจอผีแล้วเจอผีแล้ว นี่เลยตรงนี้เลย เนี่ย5 6 เลย
ก็เฮียละ
เฮ้ยเจอ ghost orb เลย เฮ้ยห้องหน้าบ้านเลยเจอห้องหน้าบ้านเลย
ฮะห้องไหน
ghost orb
ใช่กดออฟจริงเปล่า
ต้องลองเอ้ยมันซ่อนทั้งสองอันนี่หว่าแต่มันตอบได้เป็น mimic
โอ้
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ เอานัวกระจก
อยากกระตกกระตาก
ปอกกระปอกกระปอก ปอกปอกปอก
โอ้โห 2.3
เอ๊ะเห็นใน TikTok มันมีกล่องของขวัญด้วยเนี่ยมึงยังไม่เปิดไฟไว้เดี๋ยวกูเปิดให้
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
ใช่เหรอ อ๋อใช่ใช่
แต่เอ้ยมีวูดูอ่ะ
เจ้าอ่ะ
ไม่เอา
แล้วมึงจะพูดเพื่อเอาเรื่องเดี๋ยว
กูตกใจหมด
โอ้4 4 EF 4 โอ้
ไม่น่าหมุนเลยกู ตัวโยกเลย
EF 4ไม่รู้ต้องลองคุยดูเอ้ยแต่มันมืดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยมันเหยียบ motion มันไอ้นี่
เฮ้ยมึงมันมืดขึ้นเรื่อยๆอ่ะเอามันดับไฟเฮ้ยมันเดินเลยว่ะ เฮ้ยมึงมันเดินอ่ะ
เดี๋ยวไปเอากล้องเดี๋ยวไปเอากล้องก่อน
มันไม่กลัวเกลือมันไม่กลัวเกลือ
เวทไม่มีอยู่แล้วเอ้ยเราเอาเสียงมาฟังได้นี่ว่ะ
โอเค
อุ้ยมีเสียง
เสียงอะไร
มันเสียงแบบโฮยชีวอชัวเฮอะไรสักอย่าง
ใช่ไงกูได้ยินแล้ว
แล้วมันเดินมาหาเราเนี่ยมันก็ชีวอชัวเฮ
เออกดออฟกดออฟ
โอ้ยลองไลจูเปล่า เฮ้ยเราลองไลจูกันเปล่า
อ่ะกูเปิดไฟละ
ลอง
เฮ้ยนี่นี่มาไอ้ป้ามานี่ไอ้ป้ามานี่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 ไงที่กูบอกมึงอะ
เฮ้ยเอาปะล่ะ
ลองกดดิ
นี่คืออัปเดตใหม่ที่กูเห็น
<laughs>
กูก็ต้อง ประตูปิดปะ
เออกูโดน
ฮัลโหลไหม
จำสแกร์ โอ้ยเผลอทิ่มทีนึง
เฮ้ย
เพิ่มความเฮี้ยน
เฮ้ยเจอกระดูกชั้นล่าง
เอ๊ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเฮ้ยมันเปิดประตู
มาแล้วครับ
อุ้ย ใครเปิดไฟเกิน
น่าจะกู
อุ้ยอะมีดอทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เหรอ
ทำไมถึงมีดอทอ่ะแสดงว่ากดออฟของปลอมมาดิ
ใช่เหรอตะกี้มีดอกเหรอแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ดิ
มีดอทมีดอท
เอาใหม่ดิกูอยากเห็นวะ มีดอกเหรอวะ
เดี๋ยวใช่ดอทเหรอวะ
ดูใหม่กัน
เมื่อกี้มันเดินชนกูเลยนะเว้ยตรงเนี้ย
ลองดูใหม่กัน
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ถ้ามีดอทมันจะมีกดออฟได้ไง
ไม่เดี๋ยวดูก่อนดูอีกรอบนึงกันเผื่อตาฝาด เฮ้ยดับไฟอีกแล้ว
ดอทหรือควันวะ
มันดับไฟอีกแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ไฟมันเปิดอยู่ใช่ป่ะแล้วกู
เฮ้ยดอทโอ้โห
นี่ไงเนี่ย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 
ดอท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 
ดอท เดินสะบัดมาเชียร์
มันซ่อนสองอย่างหรือซ่อนอย่างเดียว
โอ้ยโอ้
อุ้ยโอ้
มันซ่อนสองอย่างหรืออย่างเดียว
โอ้ว้าว ไม่รู้ว่า Nightmare ด่าน
ไม่รู้อะ
Nightmare
จำไม่ได้อะ ก็อย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่แต่ว่า ถ้า Ghost Orb ปลอมอ่ะมันก็ไม่มี mimic
ไม่ใช่ไรจูละหนึ่ง
เอ้ยมีโอกาสเป็น
เอาก่อน
Banshee อยู่
น่าจะซ่อนอย่างเดียว
เออน่าซ่อน Nightmare น่าจะอย่างเดียวละ
เออจำไม่ได้ <laughs> เล่นนาน
Give us a sign เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เอาเฮ้ยโอ้โห
ไม่มีกล้องนะกูอะ
ไอ้บิ๊กล่า
เอาไอ้เฮ้ย บอกกูเร็วเหลือเกิน
ไม่กูเพิ่งได้ยินเสียงเมื่อกี้กูเพิ่งได้ยินเสียงเมื่อกี้เลย
กูกำลังไปดูฝักบัวก็ว่าเสียงอะไรวะ
โอ้ยแคมปัสว่ะบิ๊ก
ฮะ
แคมปัส
ไอ้ไอ้เนี่ยนะ
เออไอที่มีการ์ดหลังซอง
ที่กินตอนเด็กอ่ะ
ไม่ใช่
เออ
สรุปเขาไปแล้ว
ไปยังวะ
ไอ้นี่สวยจัดมันลงมาใต้ดินมันเข้าไปในห้องครัวแล้วมันก็หายไปละ
ไปแล้วมั้ง
ไปแล้ว
ทำไมผ่านเลยเควสอะ
มึงแอบในห้องมันอ่ะนะ
เออไปแอบห้องมาตะกี้กูวิ่งสวนมันเข้าไป
ไม่ผ่านเพราะมีคนตายไง
มีโยไคเดย์อ่ะ มีความเป็นไปได้เพราะโยไคพูดปุ๊บแม่งเล่นปั๊บเลยแหละ Give us a sign น่ะ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นโยไคนะฮะแล้วก็ความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเดย์ด้วย
ลืมไปหมดแล้วนิสัยผีคืออะไร
มีโยไคกับเดย์อ่ะ ใครเลือกแล้วบอกนะฮะ เอ๊ะ
เลือกแล้ว
เรียกแล้ว
เลือกแล้ว
โอเคก็เราไปกันเลยครับ คุณบิ๊ก ภารกิจครั้งนี้คุณบิ๊กได้เสียชีวิตไปแล้ว ภารกิจหน้าเราใช้ดราก้อนบอลชุบเขาขึ้นมา แล้วมาผจญภัยกันต่อ
ยูเล ดือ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 
ดีกว่าตัวที่กูเลือกอีก มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นโยไคนะฮะแล้วก็ความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเดย์ด้วย
ยูเลยูเล
ไปไกลกว่าที่กูเลือกอีกเราไปเล่นโหมดปกติไหมไม่ใช่ Nightmare
ไปดิ
ใน professional พอเนี่ยเราเล่น Kirkwood Drive ไปแล้วนะฮะต่อไปเราจะไปเล่น Point Hope
ไอ้เหี้ยแมปเพี้ยนี่อีกอะ
เอาล่ะผีชื่อว่าแจนเคมเปอร์ เคมปีหรือเปล่าภารกิจเรามีดังนี้ Capture a photo of the ghost หรือว่าถ่ายรูปผี Object ที่ 2 Detect a paranormal sound ให้จับเสียงด้วยไมโครโฟน paranormal ข้อที่ 3 Prevent the ghost from hunting with a crucifix ให้รอดจากการที่ผีล่าด้วยการใช้ไม้กางเขนไปฮะกูมีไม้กางเขนกูอุ่นใจขึ้นเยอะเลย มาของมากองรอละ
เมี ยวเมียว
โอ้โหเสียงทนได้
หึ
อ่ะ เฮ้ย ควันหาย
ควายหัน
ไอ้บิ๊กหัน โอ้โหเปิดแบบโคกข้ากโคกข้ากมาก อันนี้สเลกโอ้ห้องน้ำมีเชิงเทียนโอ้ยมีกระดูกมือด้วย เอ้ย0 องศาตรงเนี้ยตรงนี้แหละ0องศา
แลกอัปเดตอะสิ
ข้างบนข้างบนข้างบนตรงนี้นี่
ตรงไหนวะ
0.1 แล้ว แถวนี้แหละโอ้2เลยบิ๊ก
อือฮึ แต่ว่าไม่มีกดออฟนะ
ติดลบอ่ะอุณหภูมิมันติดลบปกติปะไม่ปกติเนาะไม่ปกติเฮ้ยกูลืมอะไรมาเฮ้ยกูลืมเอาของขึ้นมาเดี๋ยวกู
มันติดลบใช่ไหม
ติดลบ2เลยบอกอุ้ยมันฉีกอะไรอ่ะ
พักที่
อุ้ยอุ้ย5 5 EMF 5ตรวจเลย
อยู่ข้างบน
เอ้ยมันเปลี่ยนแล้ว
ข้างบนเลย
เอ้ย 3.1 1.6 เฮ้ยบิ๊กมันเปลี่ยนห้องเว้ยมันอยู่แถวนี้แหละมันเดินไปห้องอื่น
อ่ะแกอยู่ไหนกันวะ
กลัวมันตายแถวนี้
แถว กูว่ามันลงไปอยู่ชั้น2แน่เลยว่ะ
ไม่มีเสียงอ๋อเสียง
นี่ไง0 องศาเนี่ยตรงนี้0องศา แถวบันไดเนี่ย0ตะกี้ละเนี่ย1ละ0ไอ้เหี้ยมันก็ขึ้นไปขึ้นมามันอยู่แถวนี้แหละเฮ้ยโอ้ยอยู่ตรงบันไดตรงนี้เปลี่ยน มันลงไปอยู่ตรงบันไดตรงนี้แทน
เมื่อกี้ได้อะไรบ้างนะ
แล้วก็
มี EMF 5 freezing temperature
โอเคถ้าสมมุติว่าจุดเรียกผีอะแล้วเอาไม้กางเขนมาวางมันจะเปิดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องมาเขนขั้นสุดท้าย
ไม่ได้
อะไรนะ
ต้องมาเขนขั้นสุดท้าย
ขั้นสุดท้ายคือ
ก็ขั้นสุดท้ายอ่ะมันเข้าใจอะไรยากวะ
ขั้นที่สามอ่ะขั้นที่สามอ่ะ
อ๋อ
ก็แอบกินข้าวอยู่ในห้องเด็ก
ล่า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 
ลาอันนี้ขึ้นสูงมากอยากไม่ไปเอาไปละ
ล่าล่า
มันไม่ตอบอ่ะ
เธอเหลือ10อ่ะ บิ๊กเหลือ 30แล้วถ่ายรูปผีกับไม้กางเขนไล่
ปกติ EMF กูไปไหนวะคือไม่โชว์อภินิหารไม่อะไรเลยอ่ะ เฮ้ยผีล่า
อุ้ยโชว์ละ
เฉดปะวะขี้อายอ่ะเพราะตัวอื่นมันเพราะตัวอื่นมันออกเหวี่ยงๆหมดเลยนะ
แป๊บนึง กูกินข้าวหน้าบ้านมันอยู่
นิสัยอย่างเงี้ยเฉดเลย
เนี่ยออกมาแล้วดุจัดดูดิ
เออ เกลียวกราดมากเหมือนเก็บกดอ่ะ
มีกระดาษ
เดี๋ยวนะเรามีคุยอะไรมา cap a photo ผีแล้ว crucifix ปะเอ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงในห้องไหนอะเอาเลยเหรอ
วอร์มวอร์มเนี่ยเดี๋ยวอันสุดท้าย
ไอ้บิ๊กมันจะดับแล้วอันนั้นอะ
เดี๋ยวให้มันดับไปเถอะ
เธอถอยถ้างั้นเธอถอย
กล้องอะถือกล้องไว้ยัง
อยู่กับเขานี่ไง ไหนวะไม่เห็นตัว โอ้ยมานี่ ถอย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 เอาทิ้งกูเลย
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวติด ไปแล้วมั้งนะ
ลงมาแล้วเหรอ
ยังไม่ไปยังไม่ไปมันเดินลงตามมาเมื่อกี้ ไปละเฮ้ยบิ๊กเหลือไส้กรอกสองชิ้นไอ้บิ๊ก
ฮะ
ยังมีไส้กรอกในจานทั้งสองชิ้น
เน่าอะไรเฮีย
ได้ได้ได้ แ
อืม
ได้เหรอ
ซ่บๆเลย
ไม่เฮีย
แซ่บๆเลยนะบิ๊ก ไอ้บิ๊กมันล่า
ลงไปดิ
ลงทำไมถ่ายก่อนสิ
มันวิ่งมาไม่ถึงหรอก แป๊บนึงไม่ใช่เปิดไฟไม่ได้เลยเหรอเอ้ยล่าที่ไหนอะ
ได้แล้วมันไปแล้วมันเพิ่งเลิกล่าเมื่อกี้
อ๋อเป็นด่านเถอะนานเกิน
เป็นด่านเถอะเออจริงไปดีกว่าเฉดฮะตอบเลย
เดี๋ยวผีอีกตัวรอนาน
ผีรอจนแห้งเลยตัวหนึ่งไปเฉด แต่ไงก็เฉด หลักฐานมัดตัวอย่างนี้แล้วกูบอกแล้วเฉดไม่เคยมองผีพลาด790นะ
หลายรอบอยู่นะ
<laughs> อันนั้นวัดเฉยๆไปต่อไปด่าน Blessed Farmhouse Blessed Farmhouse ไปฮะ Start จอร์เจีย
อีกแล้วเหรอ
จอร์เจีย จอร์เจียเสียงก็เป็นอะไรนะจอร์เจีย quest คือ Find evidence of the paranormal with a EMF reader ก็คือใช้ reader หาสิ่งผิดปกติ และอย่างที่สองคือ have a member of your team escape the ghost during a hunt หนีมาให้ได้นะ ห้ามตายนะฮะ Clean the area near the ghost using incense ชอบเลยอันเนี้ย ไม่เป็นมันแดงอะ เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้ว
เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้ว
แต่น่ากลัวจังเลยจอร์จี้ไบเล่ give us a sign จอร์จี้ไบเล่ give us a sign โอ้ลิ้นกูเจ็บดิแล้วมันกูพูดไม่ชัดวะ
ใช่
ไม่กูรีบพูดกูเปิดไฟมึงกระโตกกระตากอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย เปิดทำไมกูหาโค้ดออฟอยู่เดี๋ยวกูตีแม่งเลย
ตีด้วยขากล้อง
หรือว่าจริงๆแล้วมันอยู่โอเคกูว่าแล้วห้องใต้หลังคา
อีกแล้วอ่ะ
มี ghost orb Ghost orb ของแท้เลย
กูไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวกูมาไปเอาของเพิ่มมันเอา DOTS ไป2อันเอาเกลือไปเพิ่มโรยเกลือเกลือโรย
นอกบ้าน170เข้าบ้าน120
หมายถึงราคา
ไม่ไม่ไม่
มาเป็นราคาเลย
เนี่ยเหยียบปะเนี่ย เฮ้ยมันย้ายมาตรงนี้นี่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 
3.8 2.7ยังอยู่บนนี้แหละ
เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ เอา EMF มา
2แถวนี้แหละ
เรียกชื่อมันดิ
โอ้โหเรียกชื่อวันนี้เลยเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ล่าอันนี้ล่า
ชื่ออะไรวะ
โอ้ไม่ล่าไม่ล่า
ไม่ไม่อีเวนต์
เสียวเหลือเกินเสียงแม่งแบบ
ที่ตกใจหมดเพื่อของมาเพิ่มเรือไป
เออก็ดีเดี๋ยวกูเอาตุ๊กตาหมีไปข่มขู่มัน
EMF ผ่านแล้ว
เดี๋ยวตุ๊กตาหมีไปข่มขู่มัน
เหลือเอา ธูปไปไล่
ไถ่ไปรูปทูบไปไล่เดี๋ยวไถ่ไปรูปเอ้ยมันโยนของมันโยนของมันโยนของ
โอเค เดี๋ยวกูไปคุยกับมันด้วย ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้วแต่โม้เปล่าเฮ้ยเผลอใช้กำยานอ่ะใช้ กูเผลอกดคลิกขวา
ไอ้เหี้ย
กูเผลอกดคลิกขวา
Show yourself
โอ้โหคำถามแรกมากูจะกรี๊ดเลยอะ
Give us a sign
โฮโยเซลอะ โอ้โหโหโอ้ยังทันอยู่ยังทันอยู่
โยนสมุดปลิวไปเลย
โยนปิวเลย
โยนสมุดปลิวไป
โอ้โอ้
ห้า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 
เลย
โอ้อภินิหารโอ้โหบิ๊กบินอีกแล้วหนังสือบินอีกแล้วบิ๊ก
ห้าเมื่อกี้ห้าห้า 2.5
ก็เหลือไรจูกับโอบาเกะอะ
มึงพูดไรจูอีกแล้ว
1.6ไรจูไม่น่านะ
โอบาเกะ
โอเกตแหละ
EMF 5โอบาเกะ เดี๋ยวนะโอบาเกะจำได้มันจะมีลายนิ้วมือพิเศษของมันปะ
หาดิ แถวนี้มี
ต้องแถวๆตรงกระจกอะดิ เปิดไฟก่อนไหมข้างบนนะกูไม่เห็นอะไรเลยเปิดไฟไม่ได้บิ๊ก
นี่ไงสาเหตุที่เปิดไม่ได้เพราะว่า ไม้กางเขนโดนเผา
เอาแล้วกูไปเปิดไฟก่อน
เฮ้ยเก้าอี้ดังอ่ะ
โอ้ยเก้าอี้ดัง
เก้าอี้เก้าอี้มันปิดไฟ
ดูขึ้นไป มาดีไอพี โอ้
โอ้ย
ยขอโทษ
ไหนไม้กางเขน
แต่ว่าถ้าอะไร
อยู่ตรงบันไดกูวางไว้ตรงเนี้ย
อุ้ยหันหันหัน
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียง
หันหันหัน
เออมันออกมาจากเก้าอี้อ่ะ
ผีจอม
ตายคาเก้าอี้เลยเหรอ
ก็ไม่เดิน มันก็เดินไม่เร็วนะ
เร็ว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 
หรือเร็วอ่ะ โอเคเร็วก็ไรจูแค่นั้นแหละ
ไรจู
เสียงเร็วมากลองฟังดิ
พระรามระเบิดไฟแทบทุกห้องเลย
กูแอบต่อไอสัตว์ กูปิดกูเปิดไล่ไปแล้วกูเข้ามานั่งแอบที่เดิมต่อ ไปละ เร็วอยู่นะตะกี้เสียงย่ำตีนอะข้างบนอะแตบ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 เลยนะ
มาดูกันว่าใครจะถูก ใครจะผิดแฮ่
ว่าไรจู
ไรจูแหละ
อ่ะลองดู
ไปฮะ
เลือกยัง
เลิกแล้วเลิกแล้ว
ได้ไหม
โอ้โหโยนของเล่นเลยวะ
ยังไงโอ
อ้าวโอเค
นี่ไง
แต่มันไม่ย้ายห้องเลยนะ
แต่มันย้ายที่อยู่นะ
ไม่มันแค่ย้ายที่เฉยไงมันไม่ได้ย้ายห้องไงโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาด่านนี้ใหม่ด่านนี้ใหม่คาใจวะเฮ้ยมึงลองแก้มือแล้วเราลองคุยกันแค่ในดิสปะเอ้ยไม่ให้คุยแค่ในดิสคุยแค่ในเกมอะเอาปะ
ตัวนึง ได้
คุยแค่
โอเค
ในเกม แล้วผีชื่ออะไรวะลืมดู ผีชื่อว่าโดโรธีสมิธเฮ้ยกล่อง
นี่ไงห้องนี้นี่
เออวันหนึ่ง
ห้องนี้ของตก
โดโรธี do something โดโรธีไม่น่ามีแล้วมั้ง 0.7 W แล้วมันไม่เห็นผม บ้า เดี๋ยวโดโรธีเล่นกูแล้ว
ตาย
ยังกูไหวพริบดี กูยังไม่ตายกูวิ่งออกจากห้องผีทัน
สรุปอยู่ห้องไหน
ห้องนั้นแหละ แต่วิ่งออกมาอย่างไวอะ ในห้องนี้แหละเอาไม้เขียนมาวางกั้นไว้เลย โอ้โห โอ้โห
โอ้ดูจัด
กูคุยกับมันแป๊บเดียวมันดู เฮ้ย-5 -5อุณหภูมิ-5อุณหภูมิ-5อุณหภูมิ-5โอ้โหมันแท้หมดเลยบิ๊ก
เขียนปะไม่เขียนนี่
ไม่เขียนแต่มันแท้ เฮ้ยประตูมี fingerprint ประตูมี fingerprint
ไหน
เขียนด้วยเขียนด้วยโอ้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  โอ้มีทุกอย่างเลยมีทั้ง Ghost Fighting Ultraviolet
เนี่ยกูบอกแล้ว Demon จริงด้วย
โอ้ demon ว่ะเฮ้ยตอนนี้เรามา top form มันจัดเลยจะถ่ายรูปผีเปล่าจะถ่ายรูปผีไหมทราบแล้วเปลี่ยน
ไม่เอา Demon เมื่อกี้มันจะหา
โอเคไปงั้นไปดีกว่าเฮ้ยเร็วว่ะตอนนี้เร็วมาก ตอนแรกนึกว่าช้ากว่านี้นะโอเคเลิกแล้วไป เขาเรียกว่าการแก้มือ
ตึงตึง ตึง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 
เขาเรียกว่าแก้มือที่ดีโอ้ได้มา1,000อะ level up เลย เอาล่ะต่อไปด่านสุดท้ายนะฮะ Maple Road Campsite ด่านสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ Grant Taylor Grant Taylor ฮะ
ตึง
ผีชื่อว่า Grant Taylor โอ้โหแล้วแคมป์อย่างใหญ่อะถ้าเปิดไฟแล้วน่าจะหาผีง่ายขึ้นเยอะ ตกใจหมด ไหนวะเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นี่เจอละ เปิดเครื่องปั่นไฟแล้วนะ ตรงนี้แอบได้ เดี๋ยวจำไว้ก่อน ตรงนี้ก็แอบได้ เอาแล้วไงแอบได้หลายที่แล้วเกิน
น้ำมันขึ้น
ฮะ
มันโยนของอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ตะกี้นี้เขาไอ้นี่เขาเปิดกล่องเอาแล้วไงหายากนะด่าน แม่งหาโคตรยากด่านใหญ่มาก ห้องน้ำปะวะเฮ้ยห้องน้ำสามเฮ้ยห้องน้ำ 1.8 เลยอะ Give us a sign ห้องน้ำ 1.8
มันอยู่ตรงไอ้นี่เปล่าท่าน้ำ
ห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่
แล้ว
นี่ 1.8 นี่ 1.8 2.7 แล้วนะ 2.7 ละ ห้องน้ำตรงแถวหน้าแคมป์อะ เนี่ย 1.1
มันเปิดน้ำ
เฮ้ยมันเปิดน้ำมันเปิดน้ำมันเปิดน้ำโอเคเจอห้องแล้วเจอห้องแล้ว
เขาให้ถ่ายรูปผีแล้วก็ใช้ incense แล้วก็ใช้ อะไร เออใช้ incense
เฮ้ยเปิดน้ำมันเปิดน้ำมันเปิดน้ำห้องไหนนะโอ้ยเปิดน้ำห้องนี้ โอ้ยเปิดน้ำเต็มเลยโอ้
มันปิดไฟอ่ะ
โหทำหลายอย่างเลยอะ
ปิดไฟในแคมป์เลย
เอาอะไร 2.2อะไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวไปเอาของเพิ่มมัน ตะกี้มันตอบใช่ไหมโอเคโอเคตอบ เอาแล้วเฮ้ยลองเอาเกลือมาโยนดีกว่า
เออเธอย้ายกล้องไปไว้หน้าประตูแล้วส่องเข้ามาได้ไหม
ได้
ฮัลโหล ลา
แค่กดอีเวนต์
อีเวนต์อีเวนต์
อุ้ย เสียวมากค่ะเมื่อกี้ เปิดไฟเลยเสียวมากค่ะ ใจหายอยู่ที่ตุ่มเลยเมื่อกี้โอ้ย
มันไม่เหยียบเกลือ
มีโอกาสเป็นเวทนะ บอกเขาดีให้มันย้ายห้องแล้ว เฮ้ยโอ้โห โอ้โหข้างหลังยังมีแคมป์อีกว่ะ เฮ้ยมันไปอยู่ไหนของมันวะเนี่ยผีออกนอกแมปไปแล้วปะเนี่ย มันไปอยู่ไหนของมันวะ แปลกว่ะหาไม่เจอได้ไงวะเดินทางแคมป์แล้วน่ะ เอ้า เฮียบิ๊กตาย
อะไรเกิดขึ้น
มันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงกว้างๆ
เอ้า
ชิปละเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นบิ๊กวิ่งเดินอยู่เลยแล้วอยู่ดีบิ๊กก็วูบไปเลยกูเจอมึงละไอสัตว์เหยียบซะ เต็มที่
มาแล้ว
วิ่งลงมา เฮ้ยมันคือ Deogen มันคือ Deogen เฮ้ยรู้แล้วมันคือ Deogen แต่เกี้ยกูหันไปมองมันมันเดินช้าลง
มันคือ Revenant
แล้วตายหาหมดเลย
มันไม่เจอมึงแล้วมันวิ่งช้าเมื่อกี้
ไม่ถึงกู
ได้ยินกูปะเนี่ย ฮัลโหล
แอบเมื่อกี้มันก็เจอกู
ได้ยินพยักหน้า
มึงอะไรยินรู้ไหม
มันคือ Revenant ไม่ใช่ Deogen ไม่ใช่ Deogen Revenant
ขับรถมาเลย แล้วผีอะไร
เฮ้ยใช่เหรอว่าดิโอเจนนะเว้ยตะกี้กูหันมาเจอมันนะเว้ย
มี spirit box ไงมึงลืมแล้วเหรอ Revenant เชื่อกู Revenant
ใช่เหรอวะ
อ๋อกูติ๊กผิดอันไอ้สัตว์เอ้ย
พอตะกี้กูหันไปแม่งเดินโคตรช้าเลยกูใช้ smudge stick อัดหน้าไปแล้วไงกูเลยงงมันเจอกูได้ไงแล้วเราจะเอาโยนอะไรโยนบอกพี่ไม้อะ
เออเหรอ เปลี่ยนรถเลยป่ะ
นี่การสื่อสารแบบผี <laughs> เอาจริงมัน
เปลี่ยนรถยกของออกจากรถ
<laughs> ปิดรถจริงรถ
กูโยนบอลออกไปละ
กูแดกเลยแล้วกูใช้ smudge stick ไปแล้วกูนั่งอยู่มุมโต๊ะ <laughs> กูนั่งมองหน้ามันอยู่เมื่อกี้นี่ไงว่าแล้วดิโอจินจริงด้วย
ตอนแรกนึกว่า Revenant กูติ๊กผิดอัน
ก็วันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ผิดอะไร
เอ้ย อะไรนะ